สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเล่นเกมทายชื่อต้นไม้ ต้นอะไรเอ่ย พร้อมแล้วเราไปสนุกกันเลยค่ะ ต้นอะไรเอ่ย ผลกลมกลมสีส้มน่ามอง ดุจแสงทอง เห็นแล้วน่ายน กลีบเล็กกลีบน้อยในผล รสชาติอร่อยล้น หวานเปรี้ยวชื่นใจ เด็กๆรู้กันไหมคะ ว่าคือต้นอะไร เฉลย ต้นส้ม ต้นอะไรเอ่ย ลำต้นอวบใหญ่ มีใบสีเขียว ออกผลครั้งเดียว เป็นเครือเป็นหวี ต้นอะไรนะ เฉลย ต้นกล้วย ต้นอะไรเอ่ย เรียกใบว่าทาง เรียกลูกว่าทลาย ผลอ่อนกินได้ ผลแก่คั้นกะทิ เด็กๆรู้กันไหมคะ เฉลย ต้นมะพร้าว ต้นอะไรเอ่ย มีผลรูปยาว เปลือกบางสีเขียว ผลสุกเต็มที่ มีสีส้มแดง ผลแก่ใช้ทำส้มตำ เด็กๆรู้กันไหมคะ เฉลย ต้นมะละกอ เอ เด็กๆทายกันถูกไหมเอ่ย กิจกรรมของคุณครูสนุกไหมคะ ไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมหน้า บ๊ายบายค่ะ